หลังจากมอบของเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะตามหลวงพ่อจำรัสออกเดินทางไปที่ด่านพรมแดนคลองลึก สถานที่ที่ถูกปิดกั้นชายแดนไว้ เพราะท่านจะไปอธิษฐานจิตและมอบวัตถุมงคลให้กับเหล่าทหาร ผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่นั่นค่ะ ซึ่งขณะที่เรากำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปนั้น พันเอกเมธีคำเต็ม ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 12 ที่ตอนแรกท่านติดภารกิจสำคัญ ไม่สามารถมารับมอบของและกราบหลวงพ่อได้ จู่ๆท่านก็เดินทางมาถึงทันเวลาพอดีค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะที่รู้สึกว่าพอได้มากราบพระอาจารย์แล้วท่านพูดถึงบุพนิมิตที่เข้าฝัน แล้วบอกว่าให้มาร่วมให้กำลังใจทหารชายแดนสำหรับ เรื่องความเชื่อส่วนตัวเรื่องความศรัทธานะครับจริงๆต้องเท้าความนิดนึงว่าตัวผมเองเนี่ยสวดมนต์ ไหว้พระมาตั้งแต่เด็กนั่งสวด ยอดพระกันพระไตรปิฎกชินบัญชรพาหุงอะไรสวดเป็นปกติเลยวันละประมาณ2ชั่วโมงทุกครั้งก่อนนอนหลายสิ่งที่ตัวเองได้เจอเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อผมคิดว่าคำพูดที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดในตัวเองคือความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งดีๆหลายๆอย่างทราบอยู่แล้วว่าทางมูลนิธิทางเนี่ยจะมามอบของ ก็มีความตั้งใจที่จะมารับแต่คราวนี้ว่าติดภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับก็ลุ้นอยู่ว่าจะทันไหมก็ถามรองผู้การตลอดว่าคณะกลับหรือยังถ้าทันก็อยากจะมากราบพระอาจารย์แล้วก็มาพบกับพวกเราที่มาให้กำลังใจพวกทหารชายแดนที่เราทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าติดตามสถานการณ์ตลอดก็รู้ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานพอสมควรการที่ได้รับกำลังใจจากพวกเราทุกคนทุกท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยขับเคลื่อนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนที่จะสู้ต่อแล้วก็จะยืนยันว่าก็จะรักษาอธิปไตยแล้วก็ ความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนของพวกเรานะเป็น รั้วของชาตินะครับที่เข้มแข็งแล้วก็จะทำหน้าที่อย่างนี้ไป ให้พวกเราที่อยู่ ข้างหลังนะครับได้สบายใจ นะครับ